สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมเด็ดๆมาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เกมคู่แรกของวันนี้เป็นการดวลกันระหว่างท่านเซียนหวาน หมากง่วมสีส้มนะครับ เจอกับท่านเซียนโชคหมากหงาย เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ แย่สองไหมครับจังหวะนี้ต่อ ครับต่อสอง น่าจะเข้ากินคืนได้อยู่ครับ ถือว่าหมากยังสูสีครับ ห้าตัวเท่ากัน จังหวะนี้ขึ้นไปกักสองตัวเลยครับท่านเซียนโชค คิดนานครับคิด ต้องมีแผนอะไรเด็ดๆแน่นอนครับคิดนานแบบนี้ เดินสิบหกไม่ได้ครับจังหวะนี้เดินได้แค่สิบแปดเท่านั้นนะครับสำหรับท่านเซียนหวาน เดินสิบแปดมาเสียเปรียบทันทีนะครับ เดินสิบห้าไม่ได้เดินสิบหกไม่ได้ครับโดนสองหมดนะครับ โอ้โห ถือว่า คมมากครับท่านเซียนโชคนานไงครับต่อสองไปแล้ว ชิงความได้เปรียบครับ ยอมครับสปิริตสูงครับเดินให้กินเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ แพ้ก็แค่ตั้งใหม่ได้แปดนะครับไม่ยากอะไร เกมแรกเป็นท่านเซียนโชคนะครับนำไปก่อนหนึ่งเกมนะครับมาชมเกมที่สองกันต่อ ขึ้นหมายเลขห้าแรกไหมครับ หรือว่าจะแย่ไปที่สิบเจ็ดดี โอ้เลือกที่จะปล่อยให้กินเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มีแผนอะไร ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าครับงานนี้ แหมจังหวะเมื่อกี้ ลงทุนไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปรียบครับ จังหวะนี้โดนบีบไม่สามารถเข้าฮอตได้นะครับ กดยอมไปแล้วเป็นท่านเซียนโชคนะครับ ชนะไปสองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้เป็นท่านเซียนไทยนะครับ หมากหงาย ส่วนท่านเซียนโชค หมากง่วมนะครับ หมากง่วมก็คือหมากคว่ำนะครับ มันเป็นภาษาแถวบ้านนะครับ พูดติดปากมาตั้งแต่น้อยนะครับ แย่ทิ้งเลยครับ ทำลายกระบวนท่าของคู่ต่อสู้ ถ้าขึ้นมาสิบสี่โดนสามได้นะครับ แม่ไปไปเรื่อยๆ ตอนนี้เหมือนท่านเซียนไทยจะเสียเปรียบนะครับ เลือกที่จะตันครับ ตันแบบนี้น่าจะปล่อยสองครับ เพื่อที่จะได้กินสองข้อฮอตไปตกหมายเลขสอง โอ้ไม่เอาครับ น่าจะไม่คุ้มครับ ตอนนี้ผู้เข้าชมสามคนนะครับดูสดออนไลน์ด้วยกัน อันนี้ส่วนมากก็เป็นในโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับที่เอามาให้ชม จบเกมนะครับหมดเวลา ก็เป็นท่านชันโชคนะครับที่เอาชนะไปได้ในเกมแรกถ้าไม่หมดเวลาก็น่าจะชนะอยู่แล้วนะครับ มาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ เตรียมแย่สองครับเมื่อกี้ทันเตือนโชคเห็นก่อนนะครับก็เลยตัดหมากทิ้งไป สังเวยไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเข้าฮอตง่ายขึ้นนะครับ หมากห้าสี่ แต่น่าจะเอาอยู่ครับงานนี้ จับกินเลยครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ไม่มีทางเดินแล้วไม่มีตาเดิน ขึ้นยี่สิบเจ็ดไม่ได้ยี่สิบหกไม่ได้ สิบสาม โดนนะครับ เอาครับแต่จะดันไปเอาฮอตให้ได้ครับ อือหือ ทันเชิญโชคก็เปิดทางให้เข้าฮอตเลยครับไม่ต้องให้ต่อ ยอมครับหมดเวลาก็เป็นท่านเดินโชคนะครับเอาชนะไปสองเกมรวดนะครับ เรามาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ท่านเซียนเลน หมากง่วมนะครับ เป็นรูปธงชาติโปรตุเกสนะครับ เจอกับท่านเซียนเฟอร์รี่นะครับ หมากหงาย ท่านเซียนเฟอร์รี่นี่ก็ติด top สิบไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ต่อสอง สองสอง ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้หมากเหลือสี่ตัวเท่ากันนะครับ ช่วงปลายกระดานชิงไหวชิงพริบกันครับ ท่านเซียนเฟอร์รี่คิดนานครับ มีแผนอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เป็นท่านเซียนเฟอร์รี่นะครับ ที่ได้เปรียบอยู่ ถึงหมากจะเท่ากัน แต่ตำแหน่งการเดินอะไรได้เปรียบนะ มีโอกาสเข้าฮอตถึงสองตัวด้วย ลองเซ็นสองไว้ไปหนึ่งตัวครับ เพื่อที่จะไปเข้าฮอตง่ายขึ้นนะครับ สำหรับท่านเซียนเลน แต่ก็ทำให้เสียเปรียบมาก ถ้าเข้าหมายเลขสองน่าจะปล่อยให้กินสามเลยครับเมื่อกี้ อ๋อไม่ ไม่ใช่ครับ เป็นตาของท่านเซียนเฟอร์รี่เดิน เอาไงต่อ น่าจะยอมแล้วครับ ปล่อยเวลาหมดไปแล้ว เกมแรกของคู่นี้เป็นท่านเซียนเฟอร์รี่นะครับ เป็นฝ่ายชนะไป มาชมกันเกมที่สองกันต่อ กรุงโรมหรือว่าตึกนะครับ ไม่ได้สร้างกันวันเดียวนะ ที่จะสำเร็จเลยนะครับ การเล่นหมากฮอสให้เก่งก็เหมือนกันนะครับ เราต้องอาศัยการฝึกฝนศึกษาตำรา นะครับ ต้องใช้เวลานาน กว่าแต่ละคนจะเก่งได้นะครับ นี่คำพูดดูดีครับ แต่ยังไม่เก่งเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่าท่านเซนเลนนะครับ จะหมดทางเดินแล้วนะครับ แย่มา สิบสี่ไม่ได้นะครับ ขึ้นหมายเลขแปดได้ แต่ก็น่าจะทำให้เสียเปรียบมากนะครับ เข้ากินสองเลย ตันไหม ตันโดนหนึ่ง เอาไงต่อครับ ฉีกออก น่าจะเข้าหมายเลขหนึ่งอ๋อ กดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ ท่านเซียนเลนกดยอมไปก็เป็นท่านเซียนเฟอร์รี่นะครับ ชนะไปสองเกมรวดนะครับ